สระว่ายน้ำในราตรี ผิวน้ำในสระว่ายน้ำนิ่งเงียบ สะท้อนแสงจันทร์ที่ลอยอยู่เหนือน้ำ บรรยากาศรอบสระเงียบสงบ เก้าอี้พลาสติกเรียงรายไปตามขอบสระ แสงไฟใต้น้ำส่องฟ้าอ่อนๆผ่านผิวน้ำใส ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาที่สระว่ายน้ำตอนกลางคืน เขาคิดจะแอบมาว่ายน้ำคนเดียว เขาถอดเสื้อผ้าและลงไปในน้ำช้าๆ น้ำเย็นเฉียบทำให้เขาสั่นเล็กน้อย เขาว่ายไปมาในสระสนุกกับความเงียบสงบ แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในน้ำด้วย เขาหยุดว่ายลอยนิ่งแล้วมองไปรอบๆ ไม่เห็นอะไรแปลก เขาจึงว่ายต่อ แต่ครั้งนี้เขารู้สึกได้ชัดว่าน้ำเคลื่อนไหวผิดปกติ เหมือนมีใครว่ายอยู่ข้างใต้ เขาดำลงไปใต้น้ำดู เห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ก้นสระ เขาดำลึกลงไป แสงไฟใต้น้ำส่องให้เห็นรูปร่างที่น่ากลัว เป็นหญิงสาวแต่งงานในชุดเจ้าสาวสีขาว ชุดที่เปียกน้ำจนติดตัว เธอนอนหงายอยู่ก้นสระ ผมยาวลอยไปมา ใบหน้าของเธอซีดขาวนวลราวกับหิน ตาเบิกกว้างมองขึ้นมา แต่เป็นตาขาวใส แผลลึกที่คอเลือดลอยออกมาเป็นใยแดงๆในน้ำ ปากแอ่นกว้าง ลิ้นห้อยออกมา เธอเริ่มขยับตัวช้าๆ ยื่นมือขึ้นมาหาเขา เล็บยาวสีดำพยายามคว้าขาเขา เขาตกใจผุดขึ้นจากน้ำเร็วที่สุด ปอดจะแตก เขาแหวกว่ายไปขอบสระ แต่เธอลอยขึ้นตามมา ใบหน้าโผล่พ้นผิวน้ำ น้ำไหลออกจากปากและจมูก ตาขาวๆจ้องมาที่เขา เธอพยายามปีนขึ้นขอบสระ ชุดเจ้าสาวเปียกน้ำหนักมาก เขากรีดร้องและวิ่งหนีจากสระ เสียงน้ำกระเซ็นดังออกมาจากด้านหลัง เขาวิ่งไปจนถึงประตูออก เมื่อถึงประตูแล้วจึงกล้าหันกลับมามอง เห็นเธอยืนอยู่ขอบสระ น้ำยังคงหยดจากชุดเจ้าสาว มองตามเขาด้วยตาขาวใส